ลูกขวบครึ่งแล้วยังไม่ยอมพูด ลูกมีปัญหาไหมคะ ลูกจะสองขวบแล้วยังพูดไม่ได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่เช็คพื้นฐานลูกเราก่อนค่ะว่า ลูกเข้าใจคำพูดหรือว่าคำสั่งหรือเปล่า ลูกของเรารับรู้และตอบรับที่เราสื่อสารไปหรือเปล่า ลูกสามารถที่จะสื่อสารง่ายๆได้หรือเปล่า ถ้าลูกของเรานะคะ เขาพูดคำที่มีความหมายได้ช้าเกินกว่าหนึ่งขวบครึ่ง ให้ปรึกษาคุณหมอค่ะ และถ้าลูกของเราสองขวบไปแล้ว ยังพูดคำที่มีความหมายไม่ได้ จำเป็นจะต้องได้รับการตรวจจากคุณหมอเด็กด่วนค่ะ
ตาตา
ตาเหรอคะ
ตากลมกลม
ตากลมๆเหรอ
ตา
ไหนตามีกี่อันคะนะไหนนับสิ
One, two,
ถูแล้วอืม
three,
คุณพ่อคุณแม่คะ
four.
ปัจจุบันนี้เนี่ยปัญหาที่เด็กพูดช้า พูดไม่เป็นภาษา พูดไม่รู้เรื่อง หรือว่าเอ่อพูดเป็นภาษาต่างดาวเนี่ยค่ะ มีมากขึ้นเรื่อยๆ มาดูกันนะคะว่าลูกของเราเข้าข่ายกี่ข้อค่ะ หนึ่ง ลูกดูทีวี มือถือหรือแท็บเล็ตมากเกินไป คุณพ่อคุณแม่คะ การที่เราปล่อยให้ลูกดูทีวี ดูมือถือ แท็บเล็ตเนี่ย มันมีส่วนกระทบต่อพัฒนาการลูกอย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าเด็กเขาจะเลียนแบบภาษาการพูดของเอ่อจากสื่อต่างๆเหล่านี้นะคะ และมันส่งผลทำให้ลูกของเราเนี่ยค่ะ พูดไม่รู้เรื่อง หรือบางคนเนี่ยพูดช้าเกินกว่าที่ควรจะเป็นค่ะ สอง ปล่อยให้ลูกเล่นคนเดียว อันนี้นะคะหลายบ้านกำลังเจอปัญหานี้อยู่ค่ะ คือคุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่มีเวลาเลยปล่อยให้ลูกเนี่ยเล่นคนเดียว ทำอะไรคนเดียว โดยที่ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นเลยนะคะ หรือว่าบ้านที่มีลูกคนเดียวก็จะมีปัญหานี้ค่ะ ทำให้ลูกเนี่ยค่ะไม่ได้ฝึกพูด ฝึกฟังและก็สื่อสารกับคนอื่น ซึ่งในวัยหนึ่งขวบแรกของลูกเนี่ยนะคะ การกระตุ้นเรื่องการพูดเนี่ยค่ะเป็นสิ่งสำคัญมากค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ค่ะกดติดตามให้กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สาม เลี้ยงลูกหลายภาษา สำหรับบ้านไหนนะคะที่เลี้ยงลูกหลายภาษาจะมีแนวโน้มว่าลูกนั้นพูดช้ากว่าเด็กทั่วไปค่ะ เป็นเพราะว่าเขาจะต้องเก็บข้อมูลคำศัพท์เยอะกว่าเด็กทั่วไป และเรียงประโยคไม่ถูกจึงทำให้เขาเนี่ยค่ะพูดช้านั่นเองค่ะ สี่ สนุกกับภาษาพูดผิดๆของลูก สำหรับข้อนี้นะคะ เข้าใจค่ะว่าหลายบ้านเนี่ยเอ็นดูเวลาที่ลูกเนี่ยพูดภาษาผิดๆ เสียงแปลงๆนะคะ เอ่อ พูดภาษาเพี้ยนๆแบบนี้นะคะ เรียกว่าพูดตามลูกบ้าง ดังนั้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่ควรต้องทำแบบนี้ค่ะ คือพูดและสื่อสารด้วยภาษาที่ถูกต้องกับลูกค่ะ ห้า ลูกมีคลังคำศัพท์น้อยไป คุณพ่อคุณแม่หลายบ้านไม่ค่อยได้สอนลูกค่ะ ทำให้ลูกเนี่ยรู้จักหรือว่ามีคลังคำศัพท์น้อยไป เลยทำให้ลูกเนี่ยค่ะ เขาไม่รู้จะพูดยังไง ไม่รู้จะสื่อสารยังไง ดังนั้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่ต้องเพิ่มคำศัพท์ให้ลูกค่ะ โดยการสอนคำลูกเพิ่ม หรือว่าอาจจะตั้งคำถามคุยกับลูกนะคะ เพื่อฝึกให้ลูกเนี่ยได้พูดหรือว่าสื่อสารกับเรามากขึ้นนั่นเองค่ะ
ไก่กระโดด ในในบนที่นอน
ใช่ แล้วไงต่อคะ แล้วไงต่อคะ
และ และหมอ และหมอกระโดด และหมอบีกระโดดได้ค่ะ
อืม แล้วพ่อไก่แม่ไก่ว่าไงคะ
ที่ว่า
คุณพ่อคุณแม่คะ ลองดูนะคะว่าลูกของเราเนี่ยเข้าข่ายข้อไหนบ้าง บ้านไหนที่ลูกมีแนวโน้มพูดช้า แต่ยังเข้าใจภาษาและทำตามคำสั่งได้นะคะ สิ่งที่สำรวจก่อนอันดับแรกๆเลยคือ หนึ่ง ให้หยุดหน้าจอ หยุดดูทีวี แท็บเล็ต สอง ให้อ่านหนังสือให้ลูกฟัง สาม ให้เริ่มลงมือทำเลยค่ะ และถ้าลูกของเรามีปัญหาเรื่องการพูดแน่ๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่ไม่ควรปล่อยไว้ค่ะ เพราะว่าการที่ลูกพูดช้า มันส่งผลต่ออารมณ์ของลูกด้วย จะทำให้เขาเนี่ยค่ะกลายเป็นเด็กที่ขี้หงุดหงิด ใจร้อน เพราะเขาสื่อสารกับคนอื่นไม่รู้เรื่อง บอกความต้องการของตัวเองไม่ได้นั่นเองค่ะ ย้ำอีกทีนะคะ ถ้าลูกของเราเขาพูดคำที่มีความหมายได้ช้ากว่าหนึ่งขวบครึ่งพาลูกไปปรึกษาคุณหมอค่ะ และถ้าลูกของเราสองขวบไปแล้ว ยังพูดคำที่มีความหมายไม่ได้เลย อันนี้ถือว่าช้ามาก จำเป็นอย่างยิ่งต้องพาลูกไปพบคุณหมอด่วนค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวดีๆที่ Kids Family นำมาฝากคุณพ่อคุณแม่ในครั้งนี้นะคะ อยากให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Kids Family ด้วยนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่อยากจะพูดคุย อยากจะแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงลูก หรือว่าอยากจะติชมนะคะ เข้าไปที่ชุมชนของ Kids Family ได้เลยค่ะ สำหรับครั้งนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ